หนึ่ง สอง แค่นั้น นี่คือ โอ้แม่เจ้า เดี๋ยวนะ เปิดห้องเข้ามาปรื๊ด ตรงไปประตูนั้นห้องน้ำ ซ้ายมือดูห้องนอนนาง นี่คือห้องนอนของนาง กลิ่นก็ ไม่ถึงขนาดแรงมาก เพราะอาจจะใส่แมส แต่สิ่งที่น่าตกใจคือ นี่มันอะไร นอนกันได้เยี่ยงไร ชามข้าว เดี๋ยวนะ แล้วทีนี้กูจะเดินเข้าไป ในห้องน้ำยังไงถ้ากูปวดขี้ คือกูต้อง ก้าวขาสูงๆ เพื่อข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆเหล่านี้ แล้วมาเจอ ห้องครัวครับผม ที่อาบน้ำ กับที่ขี้ เอ่อ อันนี้คือที่มึงขี้ใช่ไหมเนี่ย คุณพระ กูว่ากูสกปรกแล้วนะ กูยังไม่ขนาดนี้เลย อันนี้คือสภาพห้องน้ำ นึกไม่ออกว่าจะอาบน้ำลักษณะแบบไหนหรือ อาจจะไม่อาบน้ำก็ได้ อ่า ยังติดใจเสื้อในอยู่ คิดว่านางน่าจะทิ้งนะ คงไม่ได้วางไว้เฉยๆแล้วพรุ่งนี้หยิบมาใส่ เรากลับมาดู สภาพห้องนอน อันนี้ห้องนอนที่เดินออกมาจากห้องน้ำห้องครัวนะ นี่ นี่คือประตูทางเข้าหน้าห้อง